โอ้ประรำไพ่บ่มี <c oughs> ปลาทิงโทมันบ่ได้น่อยเลยเนาะเออมันงออ่ายๆหนึ่งสบายดีเด้อพี่น้องง่ามเมืดพี่น้องฮะกะข้างแรกทีเท่มากลางคืน,นะฮกะก็อยู่ใกล้อยู่แต่ว่ามีแต่แนมมากเนาะพี่น้องแต่ประย่างมา แต่กังเว้นนะมือหนึ่งสามสิบสองลบอย่างความทางไปความทางมาอยู่กับมีเอฟซีทามมาอยู่ไกลกันบอกกับหันข้าบ่าวบอยไบอกไกลพี่น้องฮะเด้ไพ่เทียงเหาเนาะอันนั่นนะนะเฮาแนมมาพี่น้องเพราะว่าเขาเปิดไฟแล้วเฮาเนี่ยเห็น,นะฮะ w ายเออไกลพี่น้องแนมมานะเห็นเม็ดผู้ใดผู้ใดจือเบิดกลางคืนกับ คันมีแสงไพ่นะสบายดีเดอ้อสุขุส,ขส,ส,สขุคนสอแนอนอนนนีเออนนี่เล้ขับป่านอนนะอันถักเกกับทำแหล่มานอนคืนแหล่มนอนนนีนอนนนี้หนจ้นนบลบบไ้มุ้งได้คนนะโอ้ยนี่บนอกอันพอแทกนำนะไปปืดทาในรถไทยมื่อน่ะนะและ้วโบเห็นเลยเมื่อพี่แกมองรถไทยนะคอยนอนบานี้นองสาหละนองสาวละเลลงมาบานนี้ แล้วมาปุ๊กเขาอ้าวพอกแถวว่าข้าวพะนอนนะใส่ข้าวป่าพะน้อนไม่มีเลยขคืนแล้วเขาป่านอนนะบริการมุ้งเต๋อบริการบ่มียุงเต๋อบ่มีป่ามันล้มอ้าวแนี่ยนั่นล้มจ่แบบปกติโอ้ยล้มแห้งแต่ว่าไฟในใต้ไว้แบบนี้ใต้ไว้เมื่อคืนอืมและจังว่าวก็แม่เทนกับบีเอไอกับบอยอยู่แบบเอาโซลาเซลล์นะมาก่อนมาจังแบบเนาะมาจังฮงทัวไปเลยแมนจักสองดอกซะสองดอกปิ่นปิ่นใช้กันเนาะ ปินต้อนอน,าาน้ำมาใส่หละกะปินทั้งไต่กันมานเนื้อนาะปินทั้งเนื้อลงมาไตา่อันเดะที่จริงมันก็บบดีแพงเนาะมันก็นา่าชื่อชื่อมาก่อนมหน่อ,า <c oughs> อาสาวนอ <c oughs> มาแห่ไเ้อ้งลผแล้วว่ <c oughs> า,าี่า<อ>ใหญ่สูงแหงลี อันนี้มันหนาสิเป็นห้องยังคือเพื่อคือเห็ดห้องเันห้องเันเจาะสินชงใส่เป็นห้องนอนอ๋อห่องเจาะได้ทั้งหนาหนัก็เจาะได้ป่ะเจาะเจาะแบบนี้บ่าเออทั้งหนากับทั้งล่างมีช้ำกันช้ำเออแต่ช่องห้องกลางนี้ห่องห้องห้องรหัเม็ดนี่นะทั้งหนาทั้งหนาได้หาคือกันบ่ทั้งหนาน่ช้ำกับทั้งล่างน้อยคือกันบ่บ่คว่ำนี่คว่ำกว้งนี่เออช้ำกันเหมือนนั่นแหละเออหาคุณหาเนาะเออเออ หนึ่งองเออซองห้องพี่น้องห้องละหามดแล้วก็ทั้งหนากระซองห้องห้องละหามะแต่ว่าทั้งล่างนี่ห้องเจ้าะพี่น้องกระทั้งหนาเนาะอืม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 เขาเอื่อน้กมาจยังวะจะทั้งในความก้าจะทั้งยาสิบสิบคูณสิบบอกสิบคูณสิบสองเนี่ยนะเงินแมนบอกของป่ายังว่าแปดคูณสิบสองไปทำกันเมื่อไรบอกป่า บ่อข้างหน้า3เมตรบัดนี้ห้องนอนน่ะ3.20เออห้องนอนน3.20แม่นแล้วก็ห้องหน้านาะห้องละ4เมตรเข้างหน้าใหญ่กว่าเนาะแม่นอันนี้น่ะห้องบักห้องบักบอยนี่ห้องหน้าห้องละ5เมตรห้องป้าน่ะห้องละ4เมตรกว้าง่ด้แม่นอันเป็นหานค้าพี่น้องปแม่นบักใหญ่บักสูงเจเถอะอยู่พี่น้องเอ้ย วาาโค้งขึ้นบอ้ว่าูโอ้ยบางอย่างใหญ่คิดว่าเนาะสินคืานตอนเ็มีแต่นะขวน้อย่าข่าวไงทางนั้นะ่หือเล่าแล้แลเล็กนะสิขึ้นเมื่อไรบ่อนี่เล็กนี่ม้มือามืนต้ใส่สิบรมาบมันมันกบริเอันั่นเนาะมันก็ดลำบากเนาะมานอนก็ได้มันหนาวนี่หว่าแมนว่าพื้นกับจำเป็นขี้ผาชีอยากมานอนเนาะ แต่ว่าขั้นบผาเผาก็ได้แต่ว่าคืดน้ำสินคลองแลยน้ำสินอีกยังกระแพงอีกยังกระแพงปัดมันเสียหายมากอะเสียดายแล,ะะล้วก็ลำบากสีได้ปล่อยน้ำลังปัดแมนอีกอีกอย่างกะโจรขโมยลายาขนาดไก่เขาอยู่ต้นไม้ก็ยังหลักเมื่อคืนนี่นั่นไก่นอนอยู่ตน้นไม้ผูเขาหลักโจมไปตุม่มซ้ย ไตุ่มเรือเป็นยังบบหูอืมกับ,บมีอันยังเข่าไปเนาะอันโบมีมอ,นะบอันีเขบแมงงอดเนาะแคอนนะอ้ายเาได้ยนขีเขบแมง,ง,งมนแมนมันอย่ใน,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 น่ิเาข้ามาบริหูเหมือดเดมเขอ่เพื่อนกอามอนอัหมมาเลยนะเออน,นาะมบอามออมมาเละมีเจดาอีเอไอเมนองเทนพี่นอนไงออสามคนสามชองนเดียได้ชุบนพักกันนอน <laughs> เขาเห็นอยู่เห็นอยูไพที่แบดไปแบดคลของแนวพอที่แทกว่าโอ้ยเขาเอาเล็กขึ้นมุ้งเบิดแล้วแหละเพราะว่าสั่งนแบกลงมาเถอะละหน่อยได้เนาะคิดว่าเขาเอาขึ้นเบิดอร์ดแทนแบกมาแล้วเอาขึ้นบ่เบิดได้นอนเผาจริงเต็มอยู่ก็เลยช่างกับวายเกอเมื่อขึ้นแต่ข้าเจ้ากับวายเกอคล้องข้าเจาะเมื่อลงมานอนเผาแม่นบ่เป็นยังดอกนอนเผาก็ได้กะถ้านอนผู้เดียวกะหัวไอ้นอสินมันวางเวงอยู่ได อมันกเนาะเออมันมืดด้้าแมนพ่แมนไพ่ที่ยงหาบ่หุงแห่งเต็กนะินะนี่่เทียงนรุงมาแมนอนคุมุดใหญ่อะไรล้อเนาะคุมของมันป่านะเนเนอเอ็มพ่อมึงเินนี่เขาเหิดใหญ่ขาดกะลมาตรฐานโอ้ย บาดห่านแล้วนี่กุญแจนบาดลังสีเขียวอันอายุสิเนียเงียบเงียบเอาไว้เงียบชิบขี่มูกับบอเม้นอีกสีเมนต์ะขี่ไก่พันธุ์ไม่ล้วเดีพี่น้องปิวมาเองวะพิวมาเองแล้วมีแต่บักเติ้ลกับแม่กับอันลุงมีลุงบอยบอยอยู่เทิงน่ะคือได้ยินมาสิขื่นเฮือนบ่าวมีบ่ได้ยินแต่แมงเทียนวาอุ้นในวัน ไยบะม,มีบะบอกบอว่าอ,อยากไปกินขับปุ่นได้ปะเน่งเทนหัวขวัญโอ้ยพายพัดได้ยังมากินเนี่ยซินโอ้ยใช้ตุกหนามป่านะกินมาแล้วอ้าวตุ๊กข้าเสียแล้วพ่อแห้งชุบพืปป่นเ <c oughs> อ้ยอผื่นกระเห็ดคือแบบคือปก ปกปูนปกยังไหวนี่ได้พี่น้องเลยขั้นแม่นว่ะคนสิมหลักมายัางกับข้าวบริวารคนนอนซำเพราะว่าผ้าตั้งอีกคือปกปูนปกยังไหวนี่เด้ <c oughs> อเพราะว่าอีกอย่างเครื่องมือเครื่องอยังเข้าก็อยู่หนีเบิร์ตนอสินโหขั้นมาเอาลายหมื่นเลยได้นอสินไวยเอาแบบง,งามๆเลยชิ้นๆข้าวปลาอดากเล็กนอสินขั่นแม่นโจ้นมากนะขันแม่นโจรนมากนะขันแม,นนมนะ่แมนสม,มุดบรินาร เขาจะมาเอาเครื่องมือเนี่ยหลายหมื่นพี่น้องเอ้ยเครื่องมือเห็ดเทียนมันแพงเด้อ้ะห้องเขาหูอะนอนผเผาเขาเสียเมื่อเห็นยังมันบะมันมันหน,นกักเด้เล็กเพิ่นกับพี่น้องนี่อันนั้นคือไฟเสียงเจดามพี่น้องรีบรีอยู่ปุ๊บตเครื่องมือเหาไปไพ่โซลาเซลล์ดอกน,น,นี่ิพตาโซนอสินเนาะแมนดิสือมาใส่ใหม่มันกาบบสือ คือว่าอะไรผู้เด,ดีเเยวแลนนาแลนลังเอาข้านก็เทไปนำหรือบ่อนี่นะ,ะเริเลนทีเออซื่อเอาบ่อใหม่แบบนี่ท้อง<บ>ป่าเนี่ยมาเขาไปเอาอยู่วัดยืมนำยาคู่กับยืมนำผอบ้าน คักๆๆใหญ่แห้งอันนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยทางหน้ากสิเป็นคอกงัวเฮาแต่ว่างัวบ่ได้อยู่พี่น้องแต่ต้ให้มันหุ่งเนาะอันไผ่ต้นหุ่งน้อยๆนี่ก็สิเป็นอันอ่าน้องป่าพี่น้องแต่ว่าคนแม่นเฮาบ่ออกมานอนเผาปีนี้น่ะพี่น้องป่าน่ก็สิเรียบร้อยเนาะเพราะว่าป่าน้องบ่าวบอยน่ะก็เบิดแล้วบ่ยังพอโตเนาะสินดเรียบร้อยจ้ะแม่นสาด พราะว่าเดอ้อพี่น้องนี่เด้อน้องเพิ่นเด้อพี่น้องนี่พี่อันนี้เฮือนเนาะอันนี้เฮือนเพิ่นนี่ทั้งนี้น้องนี่พี่น้องอยู่สงงอยู่ป่าอยู่มันเมิดพี่ <c oughs> ทั้งสิชอดทั้งสิตึกกินแล้วอยู่ถังเขากินแหละปลาเด้เป็นพันน,นี่จะเป็นลังของเฮียนพี่น้อง ปิ้งไก่เลือให้สร้างกินตอนเที่ยงอือสร้างกินบ่เบิดแม่นไปสวก็บ่ได้ซื้อหยังสิได้ได้ตั้งแต่ประหยัดป้าเนาะโอ้ยประหยัดิเลย่สนแม่นอนซจังว่าหน้อบ่อซยอยู่ในอืาหมมืดยังร้อยจแม่กมือแล้วใกบเปิดโอ้ย เลกี่ปนาะอยเอออ่กเฟซเพินถึงแขกฮก็อวยกล่องปรยุเอฟซีพินถามพินบดจงัเยบงกบางกนขามไงกันบอหันขาบ่บอยกับเพื่อนเจ๊เสดกับฉันห้องด่ากันน่นดี้ยินเรียบร้อยพี่น้องว้าวนะบ่ได้ห้องว้าวชนี้ก็ไดิ้ก็ไดิ้นน่ะแล้ ห่วยป้ากริห้องแมนป้าช่องเต้อนเตืนมแรนะบาทนี่อืดีปลาลุงไหมลูกีปลาละสมานอนเป็นหมูซาเอือบบอซาเอือไปรียงขีดซาเอือยกับประดําแมงเทนซาเอือยประดําแมงเทนมานอานแต่ว่าซาเอือยกับแมงเทนปรยงขีดตอนนี้พี่น้องสามถุมผู้สมา ถ้าลมแห้งๆกับเสียงผาตังคือตีต่ำๆเนาะ <c oughs> นอนบารับดอกซินเอ้ยขนาดนั้นป้าเอาผาตังลงปกลมทางมุงนาะยยังนอนบลับ <c oughs> โอ้โยดังอยู่ถ่ำๆ <c oughs> ขาดแห้งพี่น้องเอ้จักไพออกแบบนี่บอกขากแห้งเลยใหญ่แห้งลยพี่น้องห้าหลุดกังเว้นเ้ากระแนมแต่อยู่ห่มคามผูพี่น้องแนมอยู่เคม็มอยู่ทางพูดพัดมาเขา่าบึง่งป้าทิ้งโท้ 15ตแม่นเขามาว่าโอหาคุณหาที so s <S well. ่หองจุเขามาว่าเบิกใหญ่เอิงเตือารวมแล้วก็สิเป็น10คูณ10เนาะป่ะแม่นๆจมันหอใหญ่นี่รวมแม่นแม่น10คูณ10ตอนนี้เฮาบ่ได้คั่นมันก็อ่มันก็สิเป็นโล่งแม่นหองใหญ่มันก็เลยใส่ใหม่บ่ได้เนาะไวต้องใเล็ก ใหม่มันก็สิแบบสิขดสีเอ็นไปแปล่าแต่ขนาดแต่ขนาดเล็กก็ยังใส่แบบรุ่นใหญ่เลยาขนาดเล็กยังหาหมื่นกว่าบาทล่ะลังขามันอีเด้สิเซาะถ้าซ่อมเบืองลังค่าเลยจังกระซีเนาะมันสิเบิดเท่า์ไรเขาสิไปสั่งเนี่ยบ้าแมนบริโตด มันกัองเสมอมันกัเนาะอย,ยากเหยียบแซนพูดแล้วเนอสินบอสองเสมอพูดิไปช่างเออซองสมอคือบ่หูเจ้ากัาราคาเท่าหหมอยมันกลัวเลยสองเสมอคือบอกว่ามันก็กว้าเลยนะป้าโอ้ยกลัวแหละซองสมอพูดมาอืมอือืมอ,มอมสินผัวสิเห็ดเฮือนคือสิยาอยากเห็ดอะไรล่ะคือบเ็ดกคน ปีน่ะก็สเพิสีฟากันเห็ดเพื่อนออกเพือนสองแถวเผินปีนีว่าสีฟ้ากันเห็ดขึ้นไปขึ้นมาย่าบ้านี้บ่ได้เห็ดเลยอยู่ว้บ่บาทนี่นะสองหลังผุนย่างบ้านนี่เดอสินแหงสิยาเดอคิดไปขิดมาน่ะยามดำน้าใ่บาดเนี่ยามเกี่ยวเข่าโอ้ยยางเดาสินเลย จกงัวจกควายควายพอวานะก็ชิบาเอาได้พอวานเขาผ่านมาแล้วแมนและน้องเพวงเห็ดแล้วแกันคล้ายแล้วก็ให้มันทอนย่ำหน้าพึ่งย่ำหน้ากับผู้ค่ายผู้ดำผู้เห็ดนะมันเกิดนานแล้วแมนแล้วกับผู้ได้เมื่อยแล้วก็ไปเปลี่ยนกันแมนเห็ดลายทางเนาะเายังมีแห้งกับเห็ดแมนชีวิตจึงมีรสชาติเฮ้ยเล็กเลย อ่ามีแต่เล็กเดินนี่เดินนี่อุ้ยพหนาซินเลยพี่พี่ห้อง้องเถื่อนห้องขานมองมีไมหม้เนาะห้านเีแตบปูนกับเล็กบัตตัดและบัตเหตเ็ดแล้วหน,นี่ห้าเก็บเสร็จถุงใส่ขวบไว้เด้อเอาไปขายแมนเก็บโฮมกันไว้มีตเพ่อชางเจอแล้วสิเก็บไปขายก่อนกระตัดกระแตะนะผมกองกื่จังผอสินมาน <c oughs> เผาห่านถ่าป่ากับี้อพี่น้อย ข้องปากมูอได้สี่ขึ้นโค้งเทิงหาเงินไปอีกก่อนชินเลยแต่เอฟซีเป็นเบาแต่นป้าอยู่ได้บอกเก่งเก่งเก่งแสดงปีเดียวผ่อนทั้งหลุดแต่กับบ้านก็ได้ป้าพี่น้องเออผูสิได้ก็คือว่าแหลนจนนอกป้าจนบ่ได้อยู่หาถ่ายขีปนเงินเดือนพี่น้องเอยแล้วก็ขายเข่าขายงัวตื่มใส่กันบ่ได้ข้องง่ายๆเนาะชินเฮ้ยหันกระห่วยเบิ่อร้ายหมื่นได้ มันหกหมื่นปลายขนาดนั้นเท่านั้นน่ะเพิ่อแล้วนะโอ้ยบทความก็หลายแสนเพิ่อจะไปตกแต่งเนาะปะเป็นล้านเพิ่อเพื่อนคู่มือล้านปลายเด้อขั้นว่าเป็นล้านลุ้นนะข้าฉันเลยโบเล่อเฮือนนี่โอ้ยมันเดี๋ยวนี้เนาะข้าคลองแพงแม่นมีแต่ข้าคลองมันแพงมีแต่แห้งห้าวหน่อยฮะก็คอยห้าไปถ้าถ้ามีแล้ยวฮะก็เผืกจะโลดนะใครแน่ ถุ่มสบายดีเออขึ้นอยู่คือห้อหนเแล้วนี่เพิ่นให้ท่านเดือนสองเพิ่นว่าบ่่ปะแม่นว่าให้ท่านให้เลี้ยวภายในเดือนชองเดือนนี่แม่นขึ้นเดือนสองมันก็อีกอย่างอีกอ่าสองเดือนช่องเหล้าฤดูเดือนสองไทยชองล้าซองซองยังบ่ฮู้ได้แต่ว่าเดือนสองที่พระพุทธองค์แก่พาขึ้นนั่นแล้วเฤศจิกายนช่องเลาวเฮานี่แหละเดือนนี้มันเดือนไดจ่ะเดือนสิบเอ็ด แม่นล่าเขาเดินเดือนเดือนที่สองเดือนที่สองแต่ว่าเดือนเดือนทสองกับเดือนสี่เนี่ยได้อยู่ถ้าเป็นเดือนหั้นเดือนหาเดือนหาปีมะโรงสงการปีใหม่สงการบ่ได้เก็บผ้าไว้เพียงสนิทพี่น้องสมมาผ้าควนแหละก็คิดว่านขีดว่าอีกใหญยเองกค่แมงเพลนกับอีดำลงมาเห็นแสงพายแวบๆแต่ปกติน่ะสิได้ยินเสียงเขา คิดว่ามือไห้คือเงียบว่างเห็นแสงไพก็ได้ยางมาเบื้องพี่น้องเลยมาทหนังคอกมกอยู่เคยหละคิดว่าอาบักเติร์ลงมาหนังน้ำหนังูี่มานม่รับหรือบอกขอบคุณถูกกำลังใจพี่น้องขอบคุณถูกคเม็นคำติส้มเด้อสบายดีเสียงหลุดกายทาง